โครงการทอดผ้าป่า
มีผู้มีจิตศรัทธามากมายนะครับ
ขยะ รีไซเคิลนะครับ
มีพี่น้องประชาชน
เทศบาลตำบลบางระกำนะครับ
ค้าคหบดี
เป็นกิจกรรมดีๆนะครับ เป็นการรณรงค์
ธรรมพรมากมาย
คัดแยกขยะต้นทาง
นะครับเก็บรวบรวมขยะรีไซเคิลไว้นะครับ เพื่อมอบให้กับเทศบาลนะครับ เพื่อที่จะร่วมโครงการผ้าป่าขยะรีไซเคิลนะครับ จะได้
ของทางเทศบาลนะครับ
รายได้
ผ้าป่า
จากการจำหน่ายขยะรีไซเคิล
เป็นวันที่ 4 แล้วนะครับ เราเริ่มโครงการตั้งแต่ 4 กรกฎาคม 2565 จนถึงวันนี้วันที่ 7 กรกฎาคม
และเพื่อจะได้เอาไว้ซื้อนะครับ ซื้อเก้าอี้เบาะนวม อุปกรณ์เครื่องใช้ไม้สอยนะครับ ถวายวัดสุนทรประดิษฐ์บ้านเรานะครับ จึงมีพี่น้องประชาชนนะครับจำนวนมากพ่อค้าคหบดีร่วมด้วยช่วยกันในการบริจาคขยะรีไซเคิลในครั้งนี้ ก็ต้องกราบขอบพระคุณอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนนะครับ มาแล้วนะครับรถรับบริจาคขยะรีไซเคิลนะครับ เข้าร่วมโครงการรับบริจาคขยะ